ของไอ้หนิงว่า
เหรอ
อันนี้ของ
ไป
เอาของไอ้หนิงเหรอพี่ถ้างั้นของพี่ก็ขโมยไอ้หนิงอันหนึ่งสิงั้น
ไม่ต้องขโมยกันแบ่งกัน
ก็แค่นี้ก็ได้แล้ว
แค่นี้
ดู วันนี้ พาแฟนคลับมาเข้าป่า
แฟนคลับสั่นหมดแล้ว
อีลุงตุงเนง
มึงลากมึงก็ดูด้วย ตกเดี๋ยวนี้แหละ นิ่งมาขอมา
เอามาสองอัน มัดไขว้กันน่ะ ดูสัมภาระ ตอนไปก็ไก่จะบินเดี๋ยวดูตอนกลับนะมึงหาลงกัน มาเก็บเห็ดจ้ะ พาแฟนคลับมาเก็บเห็ด
จะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ทำให้มันดีโอ้เข้าอะไร
พาแฟนคลับ
อันนี้ก็ของไอ้หนิงเหรอแล้วก็เอาของเขามาช่วย
หนิง ยืมมือลากไว้พี่มือหนึ่งก่อนเนี่ย ไปไหนกันคะ <laughs> ท่าทางเขียนคือเลยนะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ลากทีแอรี่วิ่งหนีไปแล้วมึงแค่เสียงลาก นี่แหละ คนรักป่า เดี๋ยวอีกกลุ่มอีกสองคนยังไม่มากำลังจะตามมา อันนี้พวกเรามากันก่อน เพราะว่าเดินไกลอยู่ ป่าเขาปิดที่กั้นไงเราต้องเดินเขาจะมีที่กั้นไม่ให้รถเข้านะเห็นไหมคะ เขาไม่ห่วงหรอกว่ามาเก็บของป่าแต่เราก็อย่าทำสกปรกป่าเขา
บ้านนี้ไม่เลย
เขามาหาของป่ากัน
แต่ว่ามันโอ้โห เนื้อมันเป็นตีน
เมื่อวานมาเก็บกับเพื่อนมาบ่ายสองเห็ดเยอะมาก แต่เมื่อวานมาเพื่อนสองคน
นาเข้าทางไหน
ไปอีก
วันนั้นเราเข้าทางนั้นที่เขียว
เออ วันนั้นเข้าทางนี้นะ
ไป ไปอีก ตรงไปตรงไป
วันนั้นเราเข้าทางนี้
มันมีได้หลายซอยมันมีเยอะ เห็ดมันมีทุกซอย
เข้าทางนี้ใกล้กว่า
แล้วที่ว่าเราจอดรถเราจอดรถตรงนี้แล้ว เราก็วิ่งไปทางนี้
ใช่ไป
ที่ว่าเขาวิ่ง
ช่วง ที่หน้าเขาจะ ล่าสัตว์น่ะเขา
ไม่ใช่
ใช่ไปเถอะ
ไม่ใช่ตรงนี้โย
ที่เราเก็บอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ใช่อะไร
อย่าเถียงกันไปเดินหนิงเดินอย่าไปฟังสองคนนี่ให้ก็เถียงกันไป มีใช่กับไม่ใช่อยู่สองอย่างไม่มีอย่างอื่น
อัดไปอย่าพูดมาก
มีถูกกับมีผิดสองอย่างสองคนเนี่ยแหละ
ให้แฟนคลับเขาดูหน้าตัวเอง
หันไม่ได้ ให้ดูแต่ตูดเพื่อน ให้ดูป่า ตอนนี้ตอนเข้านะระรื่น เดี๋ยวดูตอนออกนะ เดี๋ยวจะถ่ายดูตอนออก ยิ่งยายคนขังเหลืองนี่นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ผัวเอาปูนรีบมารับ
ตอนออกอย่างนี้
<laughs> น่าเกลียดแบบ
ให้ผัวเอาปูนรีบมารับ เร็ว เอาปูนรีบมาเข้าได้
นี่เขียว เมื่อวานไอ้ปอยเขาบอกว่าต้นไม้นี้เขาให้เราสังเกตต้นไม้ แล้วเธอดูในป่ามันมีกี่ต้นไม้ แล้ว
พี่นาตรงนี้เขาเก็บยาหมด
ไอ้ปอยอ่ะมันเอาอาหารไปวางหลังโขดหินนั่น มันบอกให้นับไปหิน1 2 3 4 5แล้วเธอดูหินกี่หิน ไอ้ปอยมันหาจากตรงเนี้ยไป มันทิ้งอาหารไว้นี่จนไปนู่น ยันไป ซอย 2อีกครึ่งหนึ่ง ตรงไปอย่างเดียวเลย ฉันเอาถุงมือห้อยไว้ตรง นู้น ป่าสวยดูดิ
นี่จอดรถมันมาทางโค้งนี่ไงโค้ง ใช่เหรอ
ซอยอีกซอยที่มันมีรูปหัวกะโหลกควางอ่ะ เล็กๆ แล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึง ป่าสวยไหมยามเช้า ป่ายามเช้า ที่มันชุ่มชื้นเห็ดเยอะอยู่
เอาปูนรีบมา มันมีกระต่ายร้อง
ก็มากันได้3คนข้างหน้าเขาก็มากันได้แค่วันเสาร์ แม่นาก็มาได้เฉพาะมีเพื่อน คนเดียวก็ไม่มาจ้ะ กลัวค่ะ กลัวความเงียบ แต่เมื่อวานไม่ได้เอาที่ลากมา หิ้วใส่แขนหิ้วกันหู แล้วก็เดินแบบนี้แหละ ออกจากป่ากัน แต่ดีที่มันมีทางแบบนี้ไง ก็เดินง่ายหน่อย
จะดูที่ตรงนี้ ใช่จะไม่ได้ดูที่ตรงนี้ที่ตรงนี้เราจะที่นี่ มันยกเข้าได้ เมื่อก่อน น่าจะ ก็ไม่เกิดแล้ว
แข็งแรง
ลากันแล้วก็ดูตะกร้ากันบ้างเด้อ
แข็งแรง
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนช่วงมีเห็ดนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ